สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทางแฟนเพจทุกคนเนาะสำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็มีแนวทางมาฝาก FC ก็จะเป็นแนวทางของเฮียนันนะคะ แล้วก็ชุดเอาไปปลดหนี้ของป้าม่วง เลขของป้าม่วงนะคะ จะเป็นแนวทางของแอดตี๋นะคะแอดตี๋จะเป็นตัวแทนป้าม่วงเนาะแล้วก็จะมีแนวทางลองดูนะคะ ว่าจะถูกจริงไหมเพราะว่างวดที่แล้วให้มา6หางนะผิดแต้มเดียว เดี๋ยวมาดูนะคะสำหรับเฮียนัน งวดวันที่1ธันวานะคะ จะเข้าอีกไหมงวดที่แล้วเนาะ98นะคะ เป็น เลข ชุด2ตัวบนนะคะ คือให้มาเป็นชุด3ตัว แต่ว่าถ้า FC ท่านไหนตัดนะคะ ก็น่าจะได้โชคกันสำหรับ FC นะคะที่สอบถามมานะคะสำหรับมะขามแช่อิ่มเนาะ จะมีรอบเดือนธันวาเลยนะคะ ก็คือว่าตอนนี้หมดแล้วนะคะแช่อิ่ม ส่วนมะขามสุกนะคะ แบบแกะเปลือกเนาะแบบเป็น แพ็คนะคะ500 กรัม100 บาทนะคะ ก็ สั่งเข้ามาได้นะคะ ทักทายเข้ามาได้ แล้วก็มะขามกวนนะคะ มีจัดส่งนะคะ จะ ให้ FC นะคะ ทักทายเข้ามาสอบถามได้ที่ add ไลน์ดีกว่านะคะ add ไลน์ที่ไลน์ 0658375812 เนาะหรือที่เพจจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์แฟนเพจเข้าไปกดติดตามได้นะคะมะขามหมูนะคะ สิ้นเดือนนี้นะ สิ้นเดือนนี้เจอกันนะคะสำหรับมะขามหมูพันธุ์ปากกายทองเนาะราคาเท่าไหร่จะส่งได้วันไหนอะไรนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งลงอีกรอบนะคะ แต่ว่า เริ่มต้นที่สิ้นเดือนนี้นะคะ สิ้นเดือนนี้ต้นเดือนธันวานะ สิ้นเดือนพฤศจิกต้นเดือนธันวานั่นเอง สำหรับชุดของเฮียนันนะคะ ของเฮียนันงวดนี้งวดวันที่1ธันวานะคะ ชุด3ตัวจะเป็น705 705 ถ้าตัดชุด2ตัวจะเป็น70 05 แล้วก็75เนาะแล้วก็ชุด2ตัวหางเดียวเลย90นะคะ อันนี้จะเป็นชุดของเฮียนันซึ่งงวดที่แล้วเข้า98นะคะ ต่อมาจะเป็นชุดปลดหนี้นะคะที่ให้ งวดที่แล้วให้3หางใช่ไหมแต่เพิ่มมาเป็น4หางแต่ว่าก็พลาดไปหลุดไปนะแต่อย่าเพิ่งทิ้งนะคะงวดนี้เอาชุดเต็มมาก่อนนะคะปลดหนี้นะคะ ชุดเต็มถ้าใครว่างก็ตัดดูนะคะงวดวันที่1ธันวานะคะ อันนี้ชุดเต็มเลยนะคะ ทั้งหมด10หางนะจะมี73 78 68 04 06 34 36 53 แล้วก็58 84นะคะ อันนี้นะจะเป็นชุดเต็มของชุดปลดหนี้นะคะ บนถ้าหากว่ากลัวเบิ้ลนะคะ ก็ให้มาเล่นล่างกันนะคะ อันนี้ก็ ติดไว้นะ แต่ถ้าเป็นชุดตัดนะคะสำหรับชุดปลดหนี้เดี๋ยวจะมาลงให้ เพราะว่าปกติจะเป็น3ชุดนะคะสำหรับชุด2ตัว3หาง ต่อมาของป้าม่วงนะ เลขของป้าม่วงนะคะงวดที่แล้วก็น่าจะได้โชคกันไปเยอะเลย64นะคะงวดนี้นะคะจะเป็นเลขของแอดตี๋ซึ่งเป็นตัวแทนของป้าม่วงก็คือจะเป็นเลขที่มาในนามของป้าม่วงนั่นแหละนะคะ งวดวันที่1เดือน12นะคะให้มา5ชุดเหมือนเดิมนะคะ35 68แล้วก็49แล้วก็83แล้วก็29นะ5ชุดนะคะ35 68 49 83แล้วก็29เดี๋ยว FC แคปไว้นะคะบางท่านอาจจะแคปไม่ได้ก็จดไว้นะคะ เพราะว่าบางท่านนะจะชอบถามมานะว่าของป้าม่วงลงยังนะคะป้าม่วงไม่ได้ลงนะคะจะเป็นแนวทางของแอดตี๋ซึ่งเป็นตัวแทนของป้าม่วงนะ อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่อยากได้มะขามเนาะมะขามจะ มีพร้อมส่งนะคะจะเป็นมะขามสุกพันธุ์สีทองนะคะสีทองเนาะ แพ็คละ100บาทนะคะแล้วก็มะขามกวนกิโลละ299บาทเนาะแต่มะขามแช่อิ่มก็ต้องรออีกนานเลยส่วนมะขามหมูรอสิ้นเดือนนะคะอีกไม่นานนะวันนี้วันที่21แล้วนะคะวันที่21แล้วเนาะอีก9วันเองนะ ไม่แน่นะคะถ้ามีพร้อมส่งก่อนก็น่าจะได้ชิมกันก่อนเลยสำหรับมะขามหมู เอามาดูนะคะว่าเข้าจริงไหม ก็ลองตามดูนะคะงวดที่ผ่านมา16พฤศจิกนะคะ2ตัวหน้าเป็นเดือนเกิดนะคะ2ตัวกลางเป็นเดือนตายนะคะ2ตัวท้ายนะคะ2ตัวท้ายเป็นอายุนะ งวดที่แล้วนะคะ121089ก็คือผิดตัวนี้นะคะถ้าอันนี้เป็น789เต็มๆเหมือนกันถ้าเป็นงวดวันที่1ธันวานะคะ1ธันวานะก็ลองเอาไปดูนะคะก็จะเป็นนะคะ512095นะ อันนี้นะคะให้ลองลุ้นดูก็พอนะคะติดไว้นะคะถ้าใครแต่ว่า95เนี่ย มันจะเป็นเลขดังแต่ไม่รู้ว่าจะอั้นไหมนะคะเพราะว่า งวดนี้เขาฟันเริ่มฟันตั้งแต่ต้นงวดเลย95นะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะดู85 95 75ด้วยเนาะ เดี๋ยวยังไงนะคะ FC ทุกคนเลยก็อย่าลืมเนาะว่า ตัวเลขนะคะที่ลงให้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสุดท้ายนี้ขอให้เฮงๆนะคะก็อย่าลืมแอดไลน์มาที่เบอร์0658375812ได้นะคะพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ